คือผมบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ตื่นเต้น ตระหนก แตกตื่นนะครับ แต่มันคือความสุขอะ คือคือถามผมนะ แล้วก็ถามน้องๆทุกคนที่อยู่ในทีมผมเนี่ย คือถ้ากดปุ่มได้ แล้วกลับไปเกิดใหม่ให้ไปทำอย่างอื่น เขาก็ยังกดปุ่มมาทำบอลลูนอาร์ต เพราะว่าสนุกทุกครั้งเรามีสิ่งใหม่ทุกครั้งที่ที่เราต้องสร้างมันขึ้น แล้วก็มีคน พี่ไก่ถามผมว่า ถ้าขออะไรได้ ขออนาคตของของบริษัทนี้ได้จะขออะไรขอหนึ่งข้อ คำขอเดียวคือขอให้บอลลูนอาร์ตนะ ยังสนุกกับสิ่งที่ทำตลอดไป เพราะความสนุกในสิ่งที่ทำอ่ะมันคือฐานของทุกอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไก่นะคะ จิรฐาโลหะพรมค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทบอลลูนอาร์ตนะคะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจลูกโป่งงานตกแต่ง แล้วก็งานบอลลูนเป่าลมเพื่อสร้างความสุขค่ะ จริงๆ เริ่มต้นเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ แล้วตัวเองเนี่ยเดิมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อโฆษณา แล้วมีอยู่วันหนึ่งได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ แล้วเห็นลูกโป่ง ลูกโป่งที่เป็นใบๆอะค่ะ ตอนนั้นน่ะต้องย้อนไป สามสิบ ปีที่แล้วยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ลูกโป่งมันยังเป็นแค่ของเด็กเล่น และสิ่งที่เราไปเห็นน่ะมันสร้างแรงบันดาลใจว่า เฮ้ย ลูกโป่งอ่ะมันทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ มันทำงานตกแต่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เป็นโอกาสของชีวิต ก็เลยไปอบรมที่ต่างประเทศ ในเรื่องของงานทำลูกโป่งตกแต่ง แล้วเราเราก็เลยเอามาทำในเมืองไทย ตอนนั้นก็เริ่มต้นเริ่มต้นแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทีมเล็กๆ จับกลุ่มของคนที่ทำงานด้านอีเวนต์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเรามาจากคนกลุ่มนี้ เราก็คิดว่า เออเขาอยากได้อะไรที่ใหม่ๆ สิ่งที่เรานำมาณตอนนั้นมันใหม่ ก็เลยมาเปิดตลาด เป็นค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่มเติบโต ตอนนั้นมีปัญหาเหมือนกันนะ ปัญหาของมันก็คือว่า เฮ้ยลูกโป่งอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ใครๆก็เอามาแจก แล้วทำไมฉันต้องซื้อ ทำไมฉันต้องซื้อ เราก็เลยพยายามให้เขาเห็นว่าภาพอ่ะมันจะเกิดอะไร เรามองว่าโมเมนต์ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดอะไร มันจะสร้างความประทับใจยังไงบ้าง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานลูกโป่งตกแต่ง หน้าร้านแรกของเราที่ปากซอยสุขุมวิท ห้าสิบสาม
ร้านลูกโป่ง
เป็นร้านลูกโป่งบอลลูนอาร์ตเป็นร้านแรกที่เราไปเปิดที่นั่นเป็นร้านเล็กๆเป็นหัวมุมเล็กๆถ้าปัจจุบันก็จะมีน้องๆหลายๆคนนะคะพวกน้องๆนักเรียนโรงเรียนสายน้ำผึ้งโรงเรียนวัฒนาพวกนี้ก็จะแบบแวะเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาดูของเราเราก็จะมี Windows Display อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของเราที่แบบสร้างให้คนรู้จักแล้วน้องๆอ่ะจะเข้ามาคุยหรือแม้กระทั่งลูกค้าเราอ่ะจะเข้ามาคุยกับเราลูกจะเกิดแล้วนะพอลูกจะเกิดแล้วก็มีประเภทแบบว่าจีบกันช่วงนั้นแบบเด็กๆจะเข้ามาเนาะเขาจะแบบจีบกันวันวาเลนไทน์อ่ะ โรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้คนนู้นคนนี้จะส่งกันแล้วเราอ่ะก็จะเป็นคนที่รับข้อความพี่ครับพี่ครับผมอยากให้เขาประทับใจอ่ะทำยังไงบ้างอ่ะเขาอยู่คอนโดชั้นสี่อย่างเงี้ยอ่ะเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพี่ทำลูกโป่งลอย ลอยไปเป็นลูกโป่งหัวใจแล้วลอยขึ้นไปชั้นสี่ดีไหมอ่ะตอนนั้นเราก็แบบสร้างความประทับใจอย่างนี้แล้วก็มีประเภทแบบว่าวันเกิด เราก็ไปร้องเพลงนะเราไปร้องเพลง Happy Birthday to you อย่างเงี้ยไปร้องเพลงแบบไปร้องเพลงที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ตรงโถงใหญ่ๆแล้วก็ไปร้องเพลงแล้วก็มีแบบมีประเภทแบบว่าบอกรักแล้วบอกว่าช่วยช่วยร้องเพลงแคปชั่นนี้หน่อยได้ไหมณตอนนั้นอ่ะเรามีความรู้สึกว่าลูกโป่งอ่ะทำอะไรได้เยอะมากเลยกับความรู้สึกของคน แล้วก็ทำมาอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ปีในส่วนที่แบบเป็นทั้งงานตกแต่ง ให้กับคนทั่วไป คนที่แบบต้องการความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วเราก็ทำให้กับ corporate ที่เขาแบบอยากจะทำงานพิเศษขึ้นมา special event หรือว่า launch ตัวใหม่ๆนะคะนั่นคือณณตอนนั้นเป็นงานลูกโป่งล้วนๆเลยเราจะคุยกันว่าในความต้องการแบบนี้ในงบประมาณเท่านี้ในเวลาเท่านี้เราทำอะไรได้บ้างคุยจนกระทั่งเขาเห็นภาพแล้วตกลงจะเป็นแบบนี้เสมออันนี้คือสิ่งที่บอลลูนอาร์ตเป็นแล้ว skill ที่เราทำอ่ะมันจะต่างกับตลาดตรงที่ว่าเราไม่ใช่ซื้อลูกโป่งมาใบๆแล้วเราก็มาขายเป็นใบๆแต่สิ่งที่เราทำคือเราเอาลูกโป่งอ่ะมาทำเป็นงานมาสร้างเป็นงานขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะที่อีกแบบหนึ่งที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอในตลาดทั่วๆไป คนที่เป็นลูกค้าเราอ่ะเคยใช้ของเราแล้ว สิ่งที่เขาต้องการต่อไปเขาต้องการอันอื่นที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอีกอ่า
ต้องการพิเศษพิเศษ
พิเศษแล้วก็พิเศษแล้วก็พิเศษมันต้องไม่ธรรมดามันต้องไม่ธรรมดานั่นคือสิ่งที่เราเป็นคือสิ่งที่เราเป็นคือเราก็พยายามทำในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ลูกค้าจดจำว่าอ่าใช้บอลลูนอาร์ตแน่นอนเกิดขึ้นแน่นอนลูกค้าต้องบอกโจทย์ก่อนโจทย์คือบางทีแบบโจทย์ว่าเออมันมีโจทย์อย่างนี้นะมันมีโจทย์ว่าห้องแค่นี้แหละมีห้องแค่นี้แหละแต่ว่าต้องเซอร์ไพรส์สุดๆต้องแบบทำยังไงก็ได้คือต้องใช้เวลาแค่นี้นะแล้วผ้าต้องแบบว่าเขาต้องเอาไปพูดต่อบอกต่อด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นโจทย์อ่า อันนี้คือสิ่งที่โจทย์มันก็เลยว่ามันไม่ได้มีแค่ลูกโป่งแล้วมันต้องมีเทคนิคบางอย่างที่มันจะเอื้อ
มันเกินลูกโป่งไปละ
ใช่มันเกินลูกโป่งมาแล้วไอ้
มันเป็นงานโครงสร้างงานที่ต้อง
ใช่ใช่
วิศวกรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ถูกต้องนะตอนนั้นแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราติดหลายเรื่องมากเลยเราบอกอ๋อเราเข้าใจแล้วแหละจริงๆอ่ะเราไม่ได้แค่ขายลูกโป่งหรอกเราขาย Presentation เราขายสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นนั่นคืองานของเรา
ไม่ว่าจะเป็นตัวรีโมทระเบิดลูกโป่งอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกซุ้มซุ้มซุ้มที่เป็นซุ้มโค้งสำหรับงานวิ่งเสาบอลลูนที่ปัจจุบันก็ยังก็ยังมีเห็นอยู่นะครับอันนั้นอ่ะคือ คือยี่สิบปีที่แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วพอหลังจากนั้นพอพี่ปุ้มเข้ามาเนี่ยสิ่งที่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 คิดต่อยอดขึ้นไปเนี่ยก็คือตัวเริ่มทำรูปร่างของตัวบอลลูนที่เป็น shape สาม ดี เป็น shape ตามความต้องการของลูกค้าครับ
อืมเป็นเชิงโครงสร้างที่มันเป็นงานที่ซับซ้อนขึ้น
ใช่ใช่คือเดิมเดิมอ่ะเรานึกถึงบอลลูนก็เราก็จะนึกลูกกลมๆเนาะไม่ว่าจะลอยได้หรือจะตั้งเสาหรือจะวางกับพื้นแต่พอ shape ที่เริ่มเป็นแบบว่าเออมีหูขึ้นมาเป็นหมีมีตัวมีแขนขา จนกระทั่งพัฒนามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเป็นดอกไม้หรือเป็น character ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นคือส่วนที่ที่พอเข้ามาปุ๊บเรามาต่อยอดจากจากสิ่งเหล่านั้นคือจริงๆต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะ เราอะโชคดีที่เราเจอลูกค้าที่เขามีความต้องการ แล้วเขาก็จะพูดเลยคือทั้งหมดนะไม่ใช่แบบว่าอยู่เฮ้ยเรานั่งปุ๊บเราก็นั่งพัฒนาดูหรอกไม่ใช่มันมาจากความต้องการของลูกค้าว่า
โจทย์มาจากลูกค้า
ลูกค้ามาเลยพี่ปุ้มทำแบบนี้สิพี่ปุ้มทำอย่างนี้ได้ไหมพี่ปุ้มเอาขึ้นไปอยู่บนหลังคาตึกอย่างเงี้ยได้ไหมหรือไปเกาะอยู่บนเสาได้ไหมแล้วเกาะเนี่ยมันขยับแขนได้ไหมพี่อะไรเงี้ยคือบางอย่างพอเรารับฟังอ่ะสิ่งที่เราคิดคือลูกค้าเขามีความเชื่อมั่นเรา เขาขอให้เราทำสิ่งที่เราต้องรับก็คือถ้าเขาขอเราแล้วเราทำไม่ได้ สองสามครั้งมันจบเลยนะมันจบเขาไม่คุยกับเราเลยแต่ถ้าถามอย่างทำได้มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่มาเรื่อยๆและนี่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ของยี่สิบปีของบอลลูนอาร์ตที่เราที่เราเดินมาแบบนั้นเราเดินอยู่บนความเชื่อมั่นของลูกค้า เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนอ่ะเขาขอให้เราทำเรารับความฝันนั้นน่ะเราต้องทำความฝันนั้นให้มันสำเร็จ ตลอดเส้นทางตื่นเต้นตลอดครับตื่นเต้นตลอดเพราะเวลาที่เราผลิตนะคือเนื่องจากว่าของพี่ปุ้มจบทางด้านวิศวกรรม เครื่องกลเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเราจะมีการ test ทุกอย่างมีการทดสอบทดสอบความแข็งแรงคำนวณถึงปริมาณลมคำนวณถึงโครงสร้างต่างๆก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งแหละพอลูกค้าเขารู้ว่าอ๋อพี่ปุ้มมาทำอะไรวิศวะเขาถึงกล้าโยนโจทย์ที่มันยากมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เรามองว่ามันไม่ใช่ความยากนะมันเป็นความสนุกมันเป็นความท้าทาย โครงสร้างบอลลูนต้องรองรับที่มันจะติดตั้งใน position นี้แล้วแข็งแรงที่สุดแล้วบางครั้งเราต้องมองว่าบางทีมันอาจจะต้องมีฟังก์ชันที่มันจะต้องขดตัวอย่างรวดเร็วหรือขึ้นแล้ว shape ด้านในจะเป็นยังไง